หรับวีมันมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็บอกเลยว่าวันนี้วีประทับใจรุ่นเอ่อ vivo X สามร้อย Pro เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าการถ่ายรูปของเขาเนี่ยมันคมชัด แล้วก็เวอร์วังอลังการมากเลย คือถ้าเห็นรูปข้างหลังที่เป็นหน้าวีแขวนๆอยู่ คือเป็นรูปที่ถ่ายจากคอนเสิร์ต
อ่า
ซึ่งเวลาถ่ายรูปในคอนเสิร์ตอะมันยาก เพราะไฟมันแบบ control ไม่ได้ ไฟคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย แล้วก็อีตัวศิลปินเองก็ชอบขยับตัวเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายถ่ายออกมาได้คมชัดมากๆ แล้วก็ใกล้มากๆเลย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบไปคอนเสิร์ต ซูมไกลๆบนดอยยังไงก็เห็นแน่นอนค่ะ
ศิลปินจะพกไม่ได้แล้วเพราะว่าซูมได้ใกล้มาก
ใช่ ซูมใกล้มากๆค่ะใกล้จนขนลุกเลยค่ะ
เออ มันตอบโจทย์วียังไงบ้างคะกับการมีกล้องที่มันแบบว่าอูซูมได้ขนาดนี้เราปกติเราเป็นคนสายที่ชอบแบบซูมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
ค่ะ คือจริงๆวีว่ามันก็เป็นเป็น trend แหละเนาะบางทีเราก็แบบถ่ายรูปซูมๆบ้างเพื่อให้แบบว่ามันสวยเป็นอีกแบบแบบหลายๆมุมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในเวลาเดียวกันวีก็เป็นคนที่แบบไปเที่ยวเรื่อยๆเนาะก็จะเห็นเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็การที่มีกล้องถ่ายเลนส์สวยๆซูมๆได้อย่างเงี้ยมันก็น่าประทับใจค่ะแล้วยิ่งไปกว่านั้นพอมันเป็นแบบโทรศัพท์อะนึกออกไหมมันก็ใช้ง่ายค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้เหมือนวีเป็น brand am ด้วยของรุ่นนี้
ค่ะ
แหมมัน proud proud to be ขนาดไหนคะเขาเลือกเราเป็น brand am ของ
ค่ะภูมิใจมากค่ะเป็น Stage Ambassador ของ vivo รุ่น สาม X
เอ็กซ์สามร้อย
รุ่นเอ็กซ์ สามร้อย ใช่ค่ะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็จะทำหน้าที่เต็มที่ เดี๋ยวเราจะมีร้องเพลงกันอีกค่ะ ใช่
อ่ะงั้นฝากเลยค่ะสำหรับแฟนๆที่อาจจะแบบว่าอุ๊ยยังกำลังชั่งใจจะตัดสินใจซื้อดีไม่ซื้อดีห้ามพลาดยังไงสำหรับรุ่นนี้
ค่ะ คือสำหรับรุ่นนี้นะคะวีรู้สึกว่าเป็นรุ่นที่เอาจริงๆคือใช้ง่าย แล้วก็ถ้าคุณแบบไม่ได้เป็นแบบตากล้องโปรหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคือมันทำให้คุณดูโปรได้เลยอะเพราะว่าการที่แค่เติมแบบเลนส์เข้าไปอะแบบเติม X ไอเนี่ยไอตัวตัวบ้องเลนส์เนี้ยเข้าไปปุ๊บอะมันทำให้คุณฝีมือเหมือนกับไม่ต่างจากกล้องโปรเลยค่ะ
เออ ก็ห้ามพลาดเลยเนาะ
ห้ามพลาดค่ะก็นั่นแหละค่ะเชียร์ทุกคนค่ะที่อยากลองเริ่มถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยค่ะมาลองกันได้เลยค่ะ
อ่า ถามถึงวีบ้างอ่ะเอาเรื่องที่เป็นข่าวหลายคนฮือฮาก่อนหน้านี้ชุด
ค่ะชุดค่ะ
ดราม่าใหญ่
<chuckles> ไม่ drama นะไม่เห็น drama เลย
แต่มันเป็นยังไงบ้างหลายคนแบบไปจับจ้องเราในจุดนั้นตอนแรกเห็นนะเราตกใจไหมว่าเฮ้ยทำไมคนมาโฟกัสเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็แอบตกใจนิดหน่อยว่าเอ้ยทำไมมันออกเป็นทางนั้น เพราะเราก็เอาตรงๆเราก็มองว่ามันเป็นชุดที่เก๋แล้วก็
อ่าใช่
แฟชั่นมันเป็นอะไรที่สนุกอะเนาะเราก็ได้ลดทดลองอะไรอย่างเงี้ยใหม่ๆก็สนุกดี ซึ่งพอเจอแบบนั้นไปเราก็อ๋อโอเค take note ว่าว่าครั้งต่อไปเราจะยังไงแต่ว่าก็ตลกดีค่ะเพราะว่าแม่ก็หัวเราะค่ะใช่
มันอาจจะเป็นที่มุมภาพมากกว่าด้วยไหมมุมภาพ
ใช่เพราะจริงๆเราออกกำลังกายหุ่นโซะมากนะเอาตรงๆเออค่ะ
เออจริงๆของจริงคือเสีย
ค่ะ
แต่จริงๆตอน fitting เราก็ไม่รู้สึกว่ามันแบบจะเอ๊ะอ๋ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอ่อต้องยอมรับว่าก็ใส่แล้วก็ขึ้นเลยค่ะไม่ได้ฟิตก่อนใช่แต่เอาจริงๆคือวีก็รู้สึกว่ามันก็จนถึงตอนนี้วีก็ยังชอบมันอยู่นะคะเป็นชุดจากแบรนด์
อ๋อไม่ถอด
I Wanna Bangkok อย่างเงี้ยเขาก็ชุดที่แบบเป็นแบรนด์ที่ลิซ่าใส่นะเธออะนึกออกเปล่า
เอ้ยมันเก๋นะ
เออแล้ววีก็ยังรู้สึกว่าสุดท้ายแล้ววีก็ยังชอบชอบชุดนั้นมากๆอยู่ก็ถือว่าเป็นแบบ ใครเข้าใจก็เข้าใจ ใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรค่ะ
มันเป็นเรื่องของแฟชั่นไงใช่ไหม
ใช่ มันเป็นเรื่องของแฟชั่น ใช่ค่ะ มันต้อง con- controversial บ้างค่ะ
แต่จริงๆตัวน้องวีไม่ได้ได้นอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอคนไปโฟกัสว่าเฮ้ยฉันท้องไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ท้องไง เราก็เลย เออ ไม่ได้นอยอะไรแป๊บหนึ่งก็แบบ
เออ
เหรอ อย่างเงี้ยนิดหนึ่งว่าแบบ เหรอ มันดูเป็นอย่างงั้นเหรอ แต่แม่เราก็บอกแล้วว่า เออ ก็คล้าย ๆ อยู่ ก็ให้รู้ค่ะ ไม่มีใครบุลลีเราได้นอกจากแม่เราค่ะ
คือแม่เรานี่สยบสยบชาวเน็ตทุกคนเลย
สยบใช่ค่ะ
อืมแล้วหลังจากนี้มันทำให้เราจะรู้สึกเราเราระมัดระวังขึ้นไหมในการจะใส่ชุดแบบเราต้องแบบ fitting เยอะหน่อยหรือลองหลายๆมุมภาพหน่อยอะไรอย่างงี้
ก็ ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ แต่วีว่ามันก็เป็นเรื่องของแบบ body ร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแบบ อ้อ โอเค ลืมไปว่าข้างหลังมันเป็นสีดำ ๆ ชุดสีดำ ๆ บางทีมันอาจจะละลายไป อ้อ โอเค แล้วก็ take note สิ่งนี้กันมากกว่าค่ะใช่ค่ะ
เออแล้วจริงๆภาพที่เขาเอามามาโฟกัสกันพอพอวีไปมองอะรู้สึกเหมือนที่เขาคอมเมนต์ไหมคะว่าเฮ้ยมันก็ทำให้เขาคิดไปได้รู้สึกไปได้นะอะไรอย่าง
ก็ ก็เข้าใจว่าทำไมถึงคิดว่ารู้สึกไปได้ใช่ค่ะ
เออ อะ
ค่ะ
แต่แฟนคุณก็ที่สุดกว่าในที่สุดเขาก็ใส่ชุดนั้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คนจริงที่คุณเก้าคนจริง
ใช่ค่ะ ก็รอดูได้ใน หก ฉากค่ะ เขาไปถ่าย หก ฉากไว้ค่ะ
เขาลงใน story แล้วเราเราตกใจไหมว่าเฮ้ยเขาจะเอาจริงเอาจังขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ตกใจค่ะ เพราะว่าเป็นรายการ หก ฉาก เขาแบบเป็นอะไรที่ปัจจุบันมาก ๆ แปลว่าชุดนี้ iconic มาก ๆ ค่ะแห่งปีค่ะ
อา อย่างที่เห็นเก้าเขาบอกมามาพูดบนเวทีคอนเสิร์ตเนาะที่เขาบอกว่าจะแต่งให้ดูอะไรบางทีเราเขาพูดเล่นๆหรือจริงเขาแอบแบบเคืองแทนเราอะไรยังไงไหมคะ
ค่ะ อ๋อ ไม่ วีว่าเขาไม่เคืองเลยค่ะจริง
เออ
ๆ แล้วคือแบบตอนพูดบนเวทีอะ ก็ต้องเข้าใจว่าพอแบบวง Retrospect อะเนาะ เวลาเขาพูด Hype คนมันก็จะมีความแบบ <tsk> เฮ้ย คนดู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
มันจะมีความเป็นชาวร็อกอยู่
เออ
ซึ่งก็เขาก็พูดว่าเนี่ย เขาก็บอกว่าเรา เขา เดี๋ยวเขาใส่ให้ดูเวลาเขา คนใส่ไม่สวยเป็นยังไง คือเขาก็เล่นตัวเอง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริง ๆ แบบไม่มีอะไรเลย เขาไม่ได้เคืองอะไรเลยค่ะ
คือมองเป็นเรื่องขำๆแล้วโจ๊กๆไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ๆ ไม่ได้เครียด
แล้ว แล้วอย่างที่เห็นเขาใส่แล้วเป็นยังไงบ้าง
<chuckles> ก็ปวดหัวนิดหน่อยค่ะ <chuckles> ค่ะ
รู้สึกว่าเออเธอพักเถอะบางทีไม่ต้องก็ได้อะไรอย่างงี้ไหม
ก็ไม่ค่ะ ก็ดีค่ะ เป็นอิสระดีค่ะ วีก็รู้สึกว่า เออ ก็ตลกดีค่ะ มีอะไร สีสันในปีนี้ค่ะ
เอ่ออะมาอีกเรื่องหนึ่งวีก็แชร์ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้
ค่ะ
น้องวีก็เป็นกระบอกเสียงคนหนึ่งได้ติดตามข่าวอยู่ตลอด
ติดตามตลอดค่ะ ติดตามตลอด
เป็นยังไงบ้างตอนนี้หลายคนรู้สึกแบบมันมันมันไม่มันมหาอุทกภัยเลยมันหนักหนามาก
คือเอาตรง ๆ วีแบบ วีก็รู้สึกว่า พอเรานั่งเสพไปเรื่อย ๆ เราก็แอบรู้สึกว่า เราไม่มีทางจินตนาการได้เลยว่าคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ เขา เขารู้สึกอะไรอยู่ ซึ่งวีแบบเห็นใจ แล้วก็สงสาร แล้วก็แบบเป็นกำลังใจให้มาก ๆ แล้วในเวลาเดียวกันก็เป็นกำลังใจให้กับทีมกู้ภัยด้วย ซึ่งอย่างวันก่อนก็เหมือนทางทีมเพื่อนวีเนี่ยค่ะ เขาก็รับบริจาคของ
อา
แล้วก็ส่งลงไปที่ภาคใต้กัน วีก็ไปช่วยแพ็กนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าเราก็ช่วยในส่วนที่เราช่วยได้อย่างเต็มที่
ใช่ช่วยเท่าที่ทำได้แหละค่ะ
อืมอย่างอย่างพอเราเห็นแบบได้ดูภาพเสพไปเยอะๆอย่างเงี้ยบางคนก็แบบหดหู่ใจอะไรอย่างเงี้ย เราเรารู้สึกอย่างนั้นด้วยไหมคะ
หดหู่ค่ะ หดหู่ค่ะ
เป็นเป็นมันจินตนาการไม่ออกใช่ไหมว่าประเทศเรามันจะเป็นอย่างนี้ขนาดนี้เลยเหรอการรับมืออะไรมันล่าช้าขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่า เซอร์ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เซอร์ไพรส์ แต่ก็รู้สึกว่า อา เรา มันน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เราไม่ได้อยู่ตรงนั้น เราก็ไม่ได้รู้จริง ๆ หรอก แต่เราก็เชื่อว่ามันควรจะทำได้ดีกว่านั้นจริง ๆค่ะ
สุดท้ายก็ขออยากจะให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ
อยากให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เป็นกำลังใจมาก ๆ ส่งกำลังใจสุด ๆ เลยค่ะ
ปีปีหน้าจะมี plan อะไรพิเศษพิเศษให้แฟนๆไหมคะทั้งอัลบั้มเพลงใหม่หรือว่า
อามีมีอะไรเซอร์ไพรส์อยู่ค่ะ มีค่ะ ๆอืม
มันจะพอ spoil ได้บ้างไหมเพราะเดี๋ยวก็จะปีหน้าอีกแล้วอีกเดือนเดียวเนี่ย
โอ๊ย อีกแป๊บเดียวเอง ก็รอไปก่อนได้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ตอนนี้ก็คือทุกอย่างคือ
<chuckles>
happy ดี
ค่ะ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูป
ค่ะ